ศรีขยี้ข่าววันนี้นะคะ รวบรวมสัตว์ที่ดูแล้วมันก็น่ารักอยู่นะคะ แต่คนเนี่ยมักจะนำมาเป็นคำด่าอย่างตัวเหี้ยอย่างควายแบบนี้นะแต่พอภัยมาถึงพวกมันเนี่ยนะคะ มนุษย์อย่างเราก็ไม่นิ่งดูดายสุดท้ายก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ เอ้ามาดูข่าวแรกกันก่อนนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตัวเหี้ยเนี่ยมันหนีหมาแล้วก็มุดลงท่อระบายน้ำแต่อุปสรรคเนี่ยดูว่าจะเป็นที่ขนาดตัวของมันเองเนี่ยล่ะนะ
โอเค ออกแล้ว โอ้ยตัวเท่าบอร์ดอะ เลยด้วย
มีพุงไม่เห็นแปลกไม่มีเหล็กสีเรื่องใหญ่นะคะ ตัวเฮียนี่มีเชื้อสายจริงหรือเปล่าทำไมอาเฮียตัวอ้วนอย่างนั้นนะคะ โอ้คงจะกินเยอะไงหรือไม่ก็เพิ่งกินอิ่มมานะคะ และทีนี้หนีศัตรูหนีหมามุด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 ไปติดอยู่ในท่อระบายน้ำแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โห ต้องช่วยสิคะทุลักทุเลพอสมควรทีเดียวนะนี่ในไซต์งานก่อสร้างหมู่ 7 ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราเนี่ยช่วยเหลือตัวเหี้ยติดภายในท่อระบายน้ำค่ะและนี่ตัวมันยาวเกือบ3 เมตรนะส่วนหัวและขาหน้าเนี่ยมุดหายเข้าไปในท่อระบายน้ำนี่สิ่งที่โผล่ออกมาคือหางค่ะเจ้าหน้าที่ต้องดึง ดึงโอ้โหเสียวอ่ะเสียวก้นแทนเลยอ่ะกลัวเดี๋ยวหางมันหลุดออกมาคุณผู้ชมโอ้ยน่าสงสารน้องมากแล้วดูสิคะคือท่อมันก็แคบนะตัวมันเนี่ยเป็นอุปสรรคไงกับงานนี้เพราะว่ามันใหญ่คับเหลือเกินเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะดึงแล้วดึงอีกช่วยทุกวิถีทางดูสิมันไม่ออกมาง่ายๆนะคุณผู้ชมค่ะ ตัวมันเองก็พยายามดิ้นด้วยไม่รู้จะดิ้นหนีหรือว่าจะช่วยยังไงก็ไม่รู้นะคะสุดท้าย เรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่อายาลาเลยเนี่ยต้องทุบปูนแล้วก็ดึงท่อออกมาสุดท้ายยังไม่หมดแค่นั้นเอาเครื่องมือมาตัดท่ออีกใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะคะ ตัวเฮียจะรู้ไหม ว่ามนุษย์เนี่ยนะต้องใช้ แรงกายแรงใจ แล้วก็ต้องพยายามช่วยเหลือมันขนาดนี้ค่ะนี่ตัดท่อออกมาเลยนะคะ โอ้โหใช้เวลาเกือบชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวล สำเร็จดึงมันออกมาได้นะคะนี่นะขอบคุณพี่ๆด้วยเดี๋ยวก็มีบ้างอะนะคราบอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นคราบน้ำที่คราบสนิมที่อยู่ในบ่อไม่น่าจะเป็นเลือดมันนะ และนี่สุดท้ายเป็นยังไงคะ เอามือไพล่หลังหน่อยน้องเอาเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เองเดี๋ยวมันจะดิ้นกุ๊กกุ๊กกักกักแต่ดูแล้วมันน่าจะหมดแรงนะคะขึ้นบอร์ดผู้ป่วยเหมือนของคนเลยนี่มัดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาติไปโอ้อีแป้นแล่นเข้าตึกแขกเลยนะคะกว่าจะช่วยเหลือสำเร็จนะคะมนุษย์หันไปมองไหมว่าที่ตัดท่อทุบท่อมาแล้วเนี่ยจะซ่อมจะยังไงต่อนะ คนงานบอกว่าคืนก่อนเห็นตัวเหี้ยเดินอยู่ในไซต์งานค่ะ จากนั้นเนี่ยมันไปเจอหมา แล้ววิ่งหนีลงไปในท่อระบายน้ำแล้วมันก็มุดมุดไปนะคะ ท่อเนี่ยขนาดกว้างประมาณ 25 เซนติเมตรมันคงจะหาทางออกอะค่ะ แต่อุปสรรคเพราะว่าตัวมันใหญ่ไงติดพุงอยู่แบบนั้นค่ะ ตอนเช้าคนงานมาเห็นอยู่นะว่ามันยังติดอยู่อย่างนั้นนะคะทนไม่ได้สิคะก็ต้องเรียกกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็สำเร็จอย่างที่เห็นนั่นแหละจ้า
โอเค
คราวนี้สิว่าได้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆกู้ภัยด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเห็นไหมมนุษย์ก็ไม่นิ่งดูดายนะคะ ยังไงก็มองว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งก็ต้องช่วยเหลือให้มันปลอดภัยนี่แหละค่ะ ในคนอื่นเขามีหมาเอาไว้เดินจูงใช่ไหมแต่เนี่ยมีพุงเอาไว้เดินโชว์ คราวนี้ก็ไปโชว์ในที่ชอบที่ชอบแล้วไม่ต้องมามุดท่อระบายน้ำแล้วนะจ๊ะเฮียจ๋า